นี่ยังรักษาศีลให้ดี ผู้ที่เป็นพระโสดาบันกายดีวาจาดีใจดีเท่านี้เลย ธรรมทั้งหลายย่อลงมาอยู่กายกับใจ ธรรมทั้งหลายย่อลงมาอยู่กายกับใจ ในกายกับใจมันมีวาจาด้วย ฟังหลายเที่ยวแล้วมันแม่นบ่ นี่วาจาด้วย ปฏิบัติกายกับใจก็ได้วาจาเนาะ ธรรม80,000ก็เขียนออกจากกายวาจาใจนี่ พระธรรมคำสอนของพระเจ้าเขียนออกจากกายวาจาใจ ผู้บัญญัติกายวาจาใจขึ้นมาสอน ให้ชุมชนปฏิบัติตาม พระธรรมวินัย ในพระพุทธศาสนา ผู้นั้นชื่อว่าพระพุทธเจ้า กายวาจาใจนี่แหละคือพระธรรมพระวินัย ผู้ใดนำเอากายวาจาใจไปปฏิบัติ ผู้นั้นก็เรียกว่า ภิกษุในธรรมในวินัย เพราะเป็นหัวโลนอย่างสี่เลย หัวโลนอย่างสี่กันว่ามีธรรมว่าวินัยก็เขาเอิ้นเปรตสงฆ์คือเขา ตายไปก็ไปตกนรกจกเปรต บวชมาเสียสัตว์ กายว่าดีวาจาว่าดี สงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าหมู่ใดปฏิบัติดีแล้ว อะไรดีพระเจ้าข้ากายดีวาจาดีใจดี เราก็เป็นสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าหมู่ใดปฏิบัติดีแล้ว นั่น ง่ายๆเท่านี้เลย หรือเพื่อเอิ้นว่าพระโสดาบัน นั่นเพิ่นเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเด้เพิ่นว่า เอากายไปฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม เราก็เป็นผู้มีกายดีแล้วท่านเนี่ย ว่ามันไปปฏิบัติกายผู้อื่นเนี่ย กายเจ้าของเนี่ย พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าตรัสแสดงไว้ดีแล้ว นี่ผู้ใดบัญญัติกายวาจาใจขึ้นมาสอนให้ชุมนุมชน ปฏิบัติตาม พระธรรมพระวินัย ในศาสนาผู้นั้นชื่อพระพุทธเจ้า พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ามีอะไรบ้าง กายดีวาจาดีใจดีท่าน ก็ได้เป็นสงฆ์สาวกของพระเจ้า ผู้หญิงก็เรียกว่าสาวิกา ผู้ชายก็เรียกว่าสาวกะสาวกทั้ง เป็นสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้า หมู่ใดปฏิบัติดีแล้วดีแล้ว ดีแล้วอะไรดีกายดีวาจาดีใจดี สันทิติโก สวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ตรัสแสดงไว้ดีแล้ว พอดีแล้ว มีอย่างแน่ล่ะฮะเนี่ย อะไรล่ะ มีอะไร มีกายวาจาใจเท่านี้ เอาออกก็ว่าได้ พอดีแล้วเอาเขาใส่อีก ได้ว่าฮะเนี่ย ว่าได้ พอดีแล้วตัดแสดงไว้พอดีแล้ว สันทิติโก เนี่ย ประโยคที่สอง ผู้ปฏิบัติพึงรู้เองเห็นเอง ใครล่ะผู้ปฏิบัติ ฮะ ก็เราเนี่ยนั่งอยู่นี่ผู้ปฏิบัติได้ยินไหมล่ะ รู้ไหมล่ะวันนี้ ฆ่ายุงกี่ตัว ฮะ ฆ่ามดแดงกี่ตัว นี่ผู้ปฏิบัติพึงรู้ด้วยตนเอง เห็นว่ากายเจ้าของดีไหม รู้ด้วยตนเองเข้าใจไหม วาจาดีไหมใครจะไม่รู้ ผู้ข่าว่าดาวาจาดีไป สิไปถามไปให้ เขาสิหูน้ำ ผู้ข่า คิดดีไป กายดีวาจาดีใจดี เข้าใจไหมล่ะก็มีแค่นี้สันทิติโก ผู้ปฏิบัติพึงรู้ด้วยตนเองเห็นด้วยตนเอง ว่ากายเราดีหรือไม่ วาจาดีหรือไม่ใจดีหรือไม่เท่านี้ ผู้มาใหม่ก็ต้องเข้าใจ ผู้มาเก่าก็ต้องเข้าใจ คำสอนมันนี่เท่านี้ อากาลิโก นี่ สันทิติโก ผู้ปฏิบัติพึงรู้ด้วยตนเองเห็นด้วยตนเองว่าเราเอากายไปทำบาปไหม วาจาไปพูดบาปไหมใจไปคิดบาปไหม ใครจะมารู้ด้วยเราใช่ไหมล่ะ ก็รู้ที่ตนเองรู้ด้วยตนเองนี่เองอากาลิโกนี่ ไม่จำกัดกาลเวลาและสถานที่ ทำไมท่านถึงว่าอย่างนั้น ฮะ เคยเอาไปคิดดูไหมล่ะอากาลิโกเนี่ยฮะ ไม่จำกัดกาลเวลาและสถานที่ ไปไหนก็เอากาย เอาใจเอาวาจาไปด้วยใช่ไหม หรือว่าเอาไปนั่ง ไปไหนก็เอากายวาจาใจไปด้วย ไปไหนก็เอากายไปด้วยวาจาไปด้วยใจไปด้วยมานั่งอยู่นี่ก็เอากายวาจาใจมานั่งใช่ไหมล่ะ แต่กลับกุฏิก็เอากายวาจาใจไป ไปนั่งสมาธิก็เอากายวาจาใจไปใช่ไหม ไม่มีการเวลาและสถานที่ ไปเข้าห้องน้ำก็ท่องพุทโธพุทโธไป นี่ ปฏิบัติกายวาจาใจเราเลย ง่ายไหมล่ะฮะ มันบ่บาปดอก ท่องพุทโธไปจน ข่อยก็เฮ็ดแล้วบ่บาปมันสิเกิด เมื่อหนึ่งสิเฮ็ดได้มัน15 ชั่วโมง มันสิบ่พอ ควร กุฏิอยู่ซั่นผู้ส่วนสิย่างลงมาเข้าห้องน้ำมันก็เสียเวลา ย่างก็ไปก็มาเป็น30 นาที ท่องพุทโธเบิ่งลมหายใจเข้าออกเกิดตายเกิดตายลงมานำ บ่มีเวลาบ่มีสถานที่ บ่มีเสาบ่มีสายมีบ่ายบ่มีเที่ยง เข้าใจไหมอากาลิโกทำได้ตลอด นั่นพระธรรมตรัสแสดงไว้ดีแล้ว นี่สุปฏิปันโน ภควโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าหมู่ใดปฏิบัติดีแล้ว กายดีวาจาดีใจดีได้ยินไหม เฮ็ดมันได้ ปิดอบายภูมิได้แล้วเฮ็ดทำเนี่ย ทำบาปมาร้อยเที่ยพันเที่ยก็ว่าไปอบายภูมิ ดีบันนั่นเก่งบันนั่น เชื่อไหมล่ะ เชื่อไหมว่าไม่ไปอบายภูมิ เห็นไหมล่ะ องคุลิมาน เคยอ่านพอว่า องคุลิมานเนี่ยฆ่าคนมาเท่าใดล่ะ ฮะ นับบ่ไหว แต่พระองค์ก็มาปฏิบัติกายใหม่วาจาใหม่ใจใหม่ หยุดทำบาป ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจแล้วไม่คิดอยากจะไปเอาอะไรอีกแล้ว กรรมหยุดด้วยการกระทำองคุลิมานไปตกนรกตกเปรตไหม ฮะ นี่ไล่ฆ่าพระพุทธเจ้าไปหยุดหยุดหยุด พระองค์เจ้าแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ ในพาหุงเราสวดอยู่นั่น แสดงอิทธิฤทธิ์เดินช้าๆไป องคุลิมานมีพละกำลังมากไล่ยังไงก็ไม่ทัน หยุดหยุดสมณะหัวโลน เราหยุดแล้วแน่ หยุดทำไมมึงเดินอยู่น่ะ หยุดแล้วยัง หยุดทำไมเดินอยู่ สมณะหัวโลนทำไมโกหก หยุดแล้ว ได้ยินไหมล่ะ กลับขึ้นมาแล้วเราหยุดแล้ว หันกลับขึ้นมาองคุลิมานจะตายแล้ววิ่ง กะว่าจะไล่ฆ่าให้ ทัน พระองค์เราหยุดเราหยุดแล้วหยุดอะไรเดินอยู่วันอ้าว หยุดทำกรรมชั่วหยุดทำบาปได้ยินไปไหมเนี่ย มันว่าแม่นหยุดฆ่าคนหยุดฆ่าสัตว์เด้ หยุดมาทุกแนวแล้วพระองค์ หยุดทำบาปแล้วใช่ไหมล่ะ องคุลิมานสะดุ้งเหือกเลย มีแต่เราเนี่ย ทำบาปอยู่ ต้องเป็นบาปแท้ต้องไปอะไรแท้ ได้ยินพระพุทธองค์ตรัสอย่างนั้นก็ขอมอบตัว ถวายตัวเป็น สาวกขอบวชแน่ ท่านก็หยุดทำบาป ทำบาปฆ่าคนมาตั้ง ร้อยตั้งพัน องคุลิมาน ก็หยุดได้ ใช่ไหม ไปตกนรกตกเปรตไหมล่ะฮะ โอ้ยได้เป็นหอดพระอรหันต์นะ นี่แหละ คำว่าหยุดหยุดนี่ ต่อไป ปฏิบัติดีแล้วต่อไปก็เป็นปฏิบัติตรงแล้ว ท่าน อุชุสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าหมู่ใดปฏิบัติตรงแล้วนี่ ตรงยังหมู พากันแปลได้หรือยัง ฮะ กายตรง หัวใจว่าไงเนี่ย กายตรงบ่เอากายไปฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามได้ยินไหม วาจาตรงได้ยินไหม ใจตรงนี่ บ่คิดคดคิดโกงคิดเอาเปรียบเอารัดอิจฉาพยาบาทคน ตรงตามไตรสิกขาตรงตามศีลสมาธิปัญญา ตรงตามมรรคแปด ตรงตามพระธรรมพระวินัยนี่ พระวินัยก็มีเท่านี้ กายดีวาจาดีใจดีเท่านี้ พระวินัย พระธรรมก็ ทำกายให้ดีวาจาดีใจดีเท่านี้ ใช่ไหมล่ะ นี่ตรงไม่ได้ตรงที่อื่น ก็เลื่อนขั้นของเราก็ไป เป็นอุชุสุปฏิปันโน ภควโตสาวกสังโฆ จากพระโสดาบันผู้กายดีวาจาดีใจดีก็เป็น พระสกิทาคาขึ้นมาเท่านั้นเอง ง่ายๆเนี่ย กายตรงวาจาตรงใจตรงก็ได้เป็น พระสกิทาคาขึ้นมา ตรงตามไตรสิกขาเนี่ย ศีลสมาธิปัญญา ศีลก็จะปราบกิเลสอย่างหยาบ คือความโลภความโกรธทำให้ไปฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ เขาพลิกผิดในกามได้ สมาธิก็ปราบกิเลสอย่างกลางได้แก่นิวรณ์ธรรมห้า กามฉันทะ นั่งสมาธิก็คือหอดกาม กามฉันทะยินดีพอใจในกามอยู่ พยาบาทถีนมิทธะอุทธัจจะกุกุจจะวิจิกิจฉา นิวรณ์ธรรมห้านี่เป็นกิเลสมากั้นกลางจิต ไม่ให้สงบท่านเรียกว่ากิเลสอย่างกลาง ถ้าใครดับกิเลสอย่างกลางได้หรือถ้าได้ เอกัคตาจิตกิเลสอย่างกลางก็ดับลงไปเท่านั้น มันก็ คู่กัน นะเนี่ย นี่สมาธิ ปราบกิเลสอย่างกลางแต่ใจยังไม่สะอาดพอ ต้องเอาปัญญา มาปราบกิเลสอย่างละเอียดอีก ไม่ยังเอากิเลสอย่างละเอียด กิเลสอย่างละเอียดนี่ อันได้แก่ตัวอุปธิ อุปธิวิเวก สงัดจาก ขันธ์ห้า ดับขันธ์ห้าได้ อุปธิเวก สงัดจากขันธ์ห้า อุปธิก็ไปจากอุปทาน อุปทานเอาขันธ์ห้ายึดมั่นว่าขันธ์ห้าเป็น เราเป็นของของเราเป็นตัวเป็นตนก็เรียกว่าอุปทาน ว่าโดยย่ออุปทานขันธ์ห้านั่นแหละคือทุกข์ได้ยินไปบ่เนี่ย เมื่อละอุปทานขันธ์ห้าได้ นี่แหละละอุปธิวิเวกได้สงัดจากขันธ์ห้า ไม่ยึดมั่นถือมั่นว่าขันธ์ห้าเป็นเราเป็นของของเรา ง่ายๆนะ เพราะเห็นสุญญตาวิโมกข์เนี่ย หลุดพ้นด้วยสุญญตา เห็นว่าขันธ์ห้าไม่มีตัวไม่มีตนได้ยินไหมล่ะ ยังสิดับได้เลย ไม่มีตัวไม่มีตนไม่มีสัตว์มีคนอยู่ในนี้ เป็นขันธ์ว่างขันธ์เปล่า เนี่ยเป็นอนัตตา จึงถอนอุปทาน ขันเป็นอัตตาอยู่ถอนบ่ได้เป็นอนัตตา จึงถอนอุปทานความยึดมั่นถือมั่นว่าเรา ว่าของของเรา ได้ยินไหมล่ะทีนี้ฮะ นี่แหละอุปธิวิเวก ละขันธ์ห้าได้ดับขันธ์ห้าได้ บ่อุปทานบ่ยึดมั่นถือมั่นว่าขันธ์ห้าเป็นเราเป็นของของเรา เป็นเราไหมล่ะขันธ์ห้าเนี่ยฮะ ฮะ บ่เป็นมันเป็นไผ ฮะ เป็นอนัตตาได้ยินไปให้เนี่ย มีโตมีตนมีสัตว์มีคนบ่เนี่ยมีกูมีมึงบ่อยู่หันน่ะฮะ มีเขามีเล่าบ่อยู่หันน่ะนั่นน่ะ ถอน อุปทาน ความยึดมั่นถือมั่นได้ นี่แหละเขาเรียกว่าสงัด อุปธิวิเวกสงัดจากขันธ์ห้า ละขันธ์ห้าได้ดับขันธ์ห้าได้ สุญญตาวิโมกข์เนี่ย อันเดียวกันว่าบัดนี้ เห็นว่าขันธ์ห้า ไม่มี เขาสมมติเฉยๆ ไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนไม่มี เราละสักกายทิฏฐิได้แล้ว ได้ยินบ่สักกายทิฏฐิ โอ้ดูบัดนี้ ความเห็นว่าขันธ์ห้าเป็นเล่าเล่าเป็นขันธ์ห้า เราละได้เห็นขันธ์ห้าไม่เป็นตนเห็นตนไม่เป็นขันธ์ห้าเลย จึงละอุปทานขันธ์ห้าได้ มันก็เท่านี้เลยล่ะ ก็เห็นพระนิพพานทั้ง สุญญตวิโมกข์ ถอนอุปทาน ความยึดมั่นถือมั่นได้ เพราะว่าเห็นว่าเป็นของว่างของศูนย์ ศูนย์จากความยึดมั่นถือมั่น ได้ยินบ่ ไม่มายึดมั่นถือมั่นว่างจาก ความยึดมั่นนี้ว่างจากอัตตาตัวตน ว่างเข้าใจบ้างไหมเนี่ย อัตตาตัวตนนี่ว่างไงเนี่ย ว่างจากอัตตาตัวตนว่างจากสัตว์บุคคล ว่างจากเราจากเขา แต่มันก็มีคือเก่านั่งโคนโมเห็นไหมด้วยเนี่ย เห็นเป็นของว่างของศูนย์ จึงดับ ขันธ์ห้าได้ ไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเรา ไม่มีตัวไม่มีตนไม่มีเราไม่มีเขา เป็นอนัตตาธาตุอนัตตาธรรม ธรรมที่ไม่มีเจ้าของ นี่ปัญญา มันมีอย่างนี้ปัญญา เห็นว่าขันธ์ห้า เกิด แล้วดับไหมล่ะ โอ้ไปยกมือขึ้นดับบ่ เกิดขึ้นแล้วก็ดับ เกิดแล้วก็ดับ ขันธ์ไหนก็เป็นเหมือนกันหมดสี่ขันธ์เลยนะ ขันธ์หยาบขันธ์ละเอียดคือลมหายใจ ขันธ์ขั้นรูปฌาน อรูปฌาน ขันธ์หยาบขันธ์ละเอียดขันธ์สุขุมขันธ์ประณีต มันซ้อนกันอยู่นี่ ก้อนเดียวกันนี่เอง ปัญญา รู้ว่าไม่มี มีคือเก่ามีโดยสมมุติ เข้าใจไหมล่ะ นี่คนก็มีสัตว์ตัวตนก็มีเหมือนเดิม ทำไมพระองค์ว่าสุญญตา ว่าง จากอัตตาตัวตน สุญญตา นิพพานังปรมังสุญญังเขาเห็นพระนิพพาน เห็นสุญญตา ศูนย์ยังศูนย์จะไม่หายไปไหนมันยังอยู่เนี่ย ศูนย์จากความยึดมั่นถือมั่น ศูนย์จากอัตตาตัวตน สัตว์บุคคลเราเขา แต่ อัตตาตัวตน ก็มีอยู่เหมือนเดิมใช่ไหม ไม่ได้หายไปไหนคำว่าศูนย์น่ะนะก็มีอยู่คือเก่า ขันธ์ห้าก็มีอยู่คือเก่า คำว่าศูนย์ ศูนย์จากอัตตาตัวตนศูนย์จากสัตว์บุคคลศูนย์จากเราจากเขา ไม่มีไม่มายึดมั่นว่าเป็นเราเป็นของของเราได้ นี่ นิพพานังปรมังศูนย์ยัง ศูนย์ ยังมีอยู่คือเก่านี่ ตัวตนก็มีอยู่คือเก่า ถ้าถือตามสมมุติได้ยินบ่ ฮะ คันถือตามวิมุตติมันมีบ่ล่ะ ฮะ วิมุตติเนี่ย รู้จักพ้นสมมุติก็เป็นธรรมชาติล้วนๆนี่มันมีบ่ตัวตนฮะ สัตว์บุคคลมีบ่ฮะเนี่ย นี่คำว่าศูนย์ย้ำแปลให้ฟัง นิพพานังปรมังสุขัง มีความสุขที่สุด เข้าถึงสมาธิก็เห็นอารมณ์พระนิพพาน สุขติดสุขในสมาธิ นั่นแหละเห็นสมาธิเป็นเล่าเล่าเป็นสมาธิ เล่าได้สมาธิขึ้นไปก็ติดอยู่ใน ขันธ์ห้าอีก สุขุมลูก นั่นแหละก็ติดไปเป็นขั้นขั้นตอนตอน ติดสมมุติอยู่คือเก่า หลงสมมุติคือเก่า ยังกลับมาเกิดอีกคือเก่า ยังปรารถนาอยู่ถอนปรารถนาบ่ได้ ถอนปรารถนาได้รู้ว่ามันบ่มี มันเป็นทุกข์ เนี่ย ว่าปรารถนาจะมาเกิดอีก เพิ่นเรียกว่าถอนปรารถนา ถอนอุปทานเนี่ย ถอนนิมิตความคิดได้มันก็มีเรื่องนี้เลย พระนิพพาน ง่ายมาก นั่งอยู่นี่ก็เห็นหมดทุกคนพระนิพพาน แต่ไปไม่ได้ เป็นหยังไปว่าได้ ฮะ ฆ่าแผล ฆ่าผัว มีเท่านั้นตัวเจ้า ว่าฆ่าผัวก็ฆ่าลูกเพิ่นตัวเนาะ คันบ่ฆ่าหมู่นี่มันก็ไปพระนิพพานเหมือนเจ้าคนหมู่นี้ นางเอเตอาตาอยู่หมู่นี้คือกัน สิได้ล้อมมึงยังเที่ยอยู่นะนี่พระ สกิทาคามี ยังอะไรอาวรณ์อยู่ อยากลองอีกสักครั้งจึงจะไปว่าอย่างนั้นนะสกิทาคามี นั่นเองท่านอยากลองมึงที่เที่ยเนี่ย สุดท้ายแล้วนะพูดอะ เอาสุดท้ายอยากเที่ยก่อนนะ แม่นี่ดีเลยว่ามันค่อยว่าเลยไอ้เพิ่นแปลว่าซั่นเลยสกิงสกะนี่ ยังอะไรอาวรณ์อยู่ในกามอยู่ แต่ เบาบางลงมากแล้วแต่ยังไม่หาย ยังสงสัยอยู่ จึงออกนี้ไม่ได้ มันอยาก เอาครั้งสุดท้ายอยู่ ลองบางครั้งสุดท้ายมึง กันนะ เนี่ย ว่าสั่นกันนี้ออกไปเมื่อพระนิพพานนะ ก็มาฆ่ากามตัวนี้แล้ว รูปเสียงกลิ่นรส ฆ่านี่ โผฏฐัพพะนี่ โผฏฐัพพะคือหนังกินหนัง เนื้อกินเนื้อนี่มาฆ่าอยู่นี่ อยากลองมึงอีกสุดท้ายว่าไง มันสิเป็นยังไงพัน พระก็คือกันโยมคือกัน ไปว่าไดนี่แหละ อยู่ก็อยู่ไปให้มีโอกาส ได้ลองเท่านั้น สกิทาคามีเป็นเท่านั้นอนาคามีจึงตัดบทไปเลย ดับการเลย บ่เอาอีก เห็นเป็นของเน่าของเหม็นแท้ อีหยังไหลออกมานี่ผู้ใส่ผู้ยิ่งมีเน่ามีเหม็นเมิด กันว่าเสียก็หลอกหนังอยู่ของเบิ้งกำนั้นหลอกเบิ้ง ก็จะเกิดญาณทัศนะขึ้นมา ง่ายๆเนี่ยญาณแปลว่ารู้ รู้ตามความเป็นจริงขึ้นมา ทัศนะก็จะเห็นขึ้นมาเท่านั้น คันว่านั่งอยู่นี่มันบ่รู้ว่าเห็นอีหยังไง บ่ค้นบ่ขวาบ่ปฏิบัติ ก็อยู่ซ้ำเก่า มื้ออื่นก็เมิดมื้ออื่นไปอีกก็ซ้ำเก่ามื้อฮื้อก็เมิดมื้อฮื้อไปอีกก็ซ้ำเก่า เพราะว่าเฮาบ่ปฏิบัติเฮา บ่กระทำ ให้แจ้ง ซึ่งก่อนสากลกายนี้ ว่าบ่มีตัวบ่มีตนที่นี้รับประกันเจ้าของได้รู้แจ้งเห็นจริง เกิดยถาภูตายานทัศนะขึ้นมา อันญาณนี่ไผก็รู้ญาณความรู้ความจำซื่อๆสัญญาอารมณ์ซื่อๆรู้ด้วยความจำรู้จากการได้ยินได้ฟังได้อ่าน มา เพิ่นเรียกว่า รู้จำ ถ้ารู้จริงก็ต้องเห็นนำ เพิ่นเอิ้นว่าญาณแปลว่ารู้ทัศนะ แปลว่าหยังก็ทัศนะ แปลว่าเห็น ทั้งรู้ทั้งเห็นนำ กับบ่ ภาคอีก ยะถาภูตายานทัศนะ ยะถาแปลว่าตามภูตะแปลว่าเป็น ญาณแปลว่ารู้ทัศนะแปลว่าเห็น รู้เห็นตามความเป็นจริง ว่าเป็นอนัตตาธาตุ อนัตตาธรรม ไม่มีใคร มาปิดกั้นเอาไว้ ใครมาบอกว่าเป็นอัตตาเราก็ไม่เชื่อ เพราะเห็นตามความเป็นจริงแล้ว นี่เห็นตามความเป็นจริง ต้องเข้าใจอย่างนั้นผู้ปฏิบัติ เพิ่นยังละได้ว่างได้เพิ่นยังหนีเข้าสู่พระนิพพานได้ ถ้าเห็นบ่เห็นตามความเป็นจริง รู้ซื่อๆเห็นซื่อๆว่ายะถาภูตายานยังไม่เกิด ก็ยังดับไม่ได้ ดับอุปทานขันธ์ห้าไม่ได้ ยังเห็นว่าขันธ์ห้าเป็นเล่าคือเก่าเล่าเป็นขันธ์ห้าคือเก่า ถ้าดับอันนี้ได้พระนิพพานอยู่แค่เอื้อม นี่พระนิพพานอยู่แค่เอื้อม แต่เฮาก็บ่เอื้อมเอาดอก มันค่าหยัง ทำเมา ทำเมา มันจักว่าทำเมาอ่ะ ฮะ เมาแย่ลูกหลานบ้านเฮียนน้ำหมู่ครอบครัวน้ำ สารพัดแนวเมา ขันธโมได้บัดนี้ ฮะ มันจักธรรมโมวะ ไปอะไรล่ะธรรมโมบ่เมา เข้าสู่พระนิพพาน เฮายัง เป็นธรรมเมาอยู่